นี้ทดสอบตัว สี่ยี่สิบ Receiver ซึ่งเป็นตัว shield ของตัว IOX E S P สามสิบสอง ตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้เนี่ยสามารถรับสัญญาณ สี่ยี่สิบ มิลลิแอมป์จากเซ็นเซอร์ได้นะฮะ แล้วก็ให้ค่าความละเอียดเนี่ยในระดับทศนิยมหลักที่สองนะฮะ ตัวอย่างอันนี้เนี่ยก็เอามาต่อกับตัวทดสอบส่งสัญญาณ สี่ยี่สิบ นะฮะ ซึ่งตัวนี้ถ้าปรับปรับตัว volume ตัวนี้นะฮะ ค่ากระแสที่ไหลอยู่ในวงจรแล้วก็ตัว สี่ยี่สิบ receiver ตัวนี้อ่านมาเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็มีต่อกับมิเตอร์ด้วยนะฮะ เพื่อ recheck ว่ากระแสที่ ไหลผ่านโดยที่ใช้ตัวนี้ gen ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นค่าเท่าไหร่นะฮะ อย่างตอนนี้เนี่ยตัวมิเตอร์อ่านได้ประมาณ ยี่สิบจุดศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะฮะ ประมาณนี้ ที่ตัว โค้ดโปรแกรมที่เขียนให้ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยรับค่ามาจากตัวตัว shield ตัวนี้นะฮะ ก็คืออ่านได้ ยี่สิบจุดศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งค่าที่เห็นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ลองเอาไปใช้แล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่าค่าที่ตัว shield ตัวนี้มันวัดได้ไม่ถูกต้องนะฮะ เราก็สามารถที่จะ calibrate ได้นะฮะ ตัวอย่างอันนี้นะครับผมปรับไว้ร้อยหนึ่งก็คือประมาณ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะฮะ ถ้าเกิดปรับลงมา เหลือสัก เจ็ดสิบห้า เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณ อ่ะ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ถึงยี่สิบ นะฮะ อ่ะ ตัวมิเตอร์เนี่ยก็อ่านได้ สิบหกจุดศูนย์สี่ มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็ที่ ตัว ตัว shield ตัวนี้นะฮะ ก็อ่านได้ สิบหกจุดศูนย์สี่ มิลลิแอมป์เหมือนกันนะฮะ ถ้าเราลองปรับมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือ ครึ่งหนึ่งของ สี่ถึงยี่สิบ นะฮะ อ่ะ ตัวมิเตอร์นะฮะ อ่านได้ สิบสองจุดศูนย์สี่ มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็ที่ตัว อี เอส พี สามสิบสอง อ่านผ่าน shield ตัวนี้นะฮะ ก็อ่านได้ สิบสองจุดศูนย์สาม มิลลิแอมป์นะฮะ เราก็ลองปรับเป็น ยี่สิบห้า นะฮะ ปรับเป็น ยี่สิบห้า นี่นะฮะ ที่มิเตอร์เนี่ยอ่านได้ แปดจุดศูนย์สอง มิลลิแอมป์แล้วก็ที่ตัว ตัว receiver เนี่ยอ่านได้ แปดจุดศูนย์หนึ่ง มิลลิแอมป์นะฮะ ค่าไม่ตรงไม่เป็นไรนะฮะ เราสามารถที่จะไปแก้โค้ดโปรแกรมแล้วก็ calibrate ได้นะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยผมก็ calibrate ไว้ว่าตัวที่เป็น สี่ มิลลิแอมป์เนี่ยค่าที่เป็นค่า raw เนี่ยฮะ เราสามารถอ่านค่า raw มาได้ อ่านค่า raw สี่ มิลลิแอมป์ได้เท่าไหร่ก็มาใส่ตรงนี้นะฮะ อ่านค่า raw ยี่สิบ มิลลิแอมป์ได้เท่าไหร่ก็เอามาใส่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยผมอาจจะยัง calibrate ไม่ดี แล้วก็ตัวมิเตอร์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ calibrate นะฮะ อันนี้ก็อ่านได้ แปดจุด ศูนย์หนึ่ง มิลลิแอมป์นะฮะ อันนี้ผมก็จะปรับเป็นศูนย์เลย เป็นศูนย์เนี่ยก็จะต้องใกล้เคียงกับ สี่ มิลลิแอมป์นะฮะ ที่มิเตอร์เนี่ยก็วัดได้ สี่จุด ศูนย์หนึ่ง มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็ที่ตัวนี้ก็อ่านค่าได้ สี่ มิลลิแอมป์เลยนะฮะ ก็จะเห็นว่าตัว shield ตัวนี้ก็สามารถอ่านค่าได้ค่อนข้างแม่นยำนะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าค่าเนี่ยนิ่งในทศนิยมหลักที่สองนะฮะ เราสามารถที่จะทำให้อ่านค่าในทศนิยมละเอียดในหลักที่สามได้โดยการทำ Digital Low Pass Filter หรือว่าใช้วิธีการเฉลี่ยค่าได้นะฮะ ก็สามารถทำให้แม่นในระดับหลักที่สามได้เลยนะฮะ ด้วยความที่ตัวนี้มันสามารถอ่านค่า สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ได้แม่นเนี่ย เวลาที่เราเอาไปคำนวณเพื่อให้ได้ค่าจริงๆที่เซ็นเซอร์ส่งมาเนี่ย ค่าที่อ่านได้เนี่ยก็จะค่อนข้างเที่ยงตรง แล้วก็ได้ค่าที่เชื่อถือได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้ตัว IOX ESP สามสอง สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ Receiver Shield นะฮะ